พระธรรมเทศนาของท่านหลวงตาณรงค์ศักดิ์ ขีณาลโย ตอนเมื่อสิ้นความปรารถนาก็สิ้นทุกข์
โยมต้อง ต้องออกมันด้วยปัญญานะ อืม ต้องออกมันด้วยปัญญา
ไม่เข้าใจอะค่ะคืออะไรตอบด้วยปัญญา
อืม ต้องออกด้วยปัญญา
อืม
โยมติดอยู่ในเหมือนกับเป็นหมอกบางๆมันติดอยู่ในใจ มันหมอกบางๆติดอยู่ในความสุขความสบายความเบา มันหมอกบางๆซอฟๆมันติดอยู่ มันเหมือนหมอกบางๆต้องผ่านมันออกมาได้ลุกมันออกมาเปิดมันออกมา ไม่ติดอะไรเลยปล่อยวางไม่มีผู้ติดไม่มีผู้ไม่มีผู้ติด ไม่เอาอะไรสักอย่างเดียว ถ้าเราคิดจะเอาอะไรมันก็ยังเป็นหมอกบางติดเราไปตลอด
อันนี้คือคือ ถ้าถามว่าอยากได้ธรรมะใช่ไหมคะนั่นคือสิ่งที่ติดอยู่ใช่ไหมคะ
คือยังจะมีผู้เอาอยู่ แม้แต่เอาความสุขเอาความพ้นทุกข์เอาพระนิพพาน มันยังมีผู้เอาอยู่
อืม
ต้องวางผู้เอา ปล่อยวางผู้เอา
ทำยังไงถึงจะปล่อยวางได้
แท้จริงมันก็ไม่มีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องปล่อยวาง เพราะตัวตนไม่มี ธรรมชาติไม่มีตัวตน ที่เรารู้สึกว่ามีตัวตนมีตัวเราที่จะไปเอาเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดเป็นอวิชชาแค่นั้นเอง มันเป็นความเข้าใจผิดความหลงผิด จึงไม่มีใครจะไปเอาได้และไม่มีใครต้องไปปล่อยวาง ความจริงมันไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกมันไม่มีตัวตนของผู้จะเอา ไม่มีตัวตนของเราที่จะไปเอาอะไร เพียงแต่เรามีปัญญาที่จะรู้แจ้งโผล่ขึ้นมาในปัจจุบันแค่นั้น เมื่อแท้จริงตัวตนก็ไม่มี ไม่มีตัวตนจริงๆเป็นเหมือนมายาภาพลวงตา มันไม่มีอยู่จริง แต่มันหลอกเราเสมือนมีอยู่จริง
ตรงนี้ที่โยมยังไม่มีปัญญา ยังไม่มีปัญญาที่จะเห็นแจ้งตรงจุดนี้
เราเห็นมันไม่ได้ ถ้าเราพยายามจะมีปัญญาเห็นแจ้งมันก็ยังจะมีตัวตนของผู้ไปเห็นแจ้งอีก เนี่ยจะเอาความเห็นแจ้ง ก็ต้องปล่อยวางความอยากเห็นแจ้งอยากรู้แจ้งสิ ถ้าจะเอาอะไรก็จะมีตัวตนทันทีสิ้นผู้จะเอาก็ไม่มีตัวตน เราไม่สามารถจะเห็นตัวตนได้ แต่เราจะรู้เห็นจากกิริยาจิตคือยังจะมีผู้จะเอา จะเอาอะไรนั่นแหละตัวตนเกิดขึ้นในขณะจะเอานั่นแหละเพราะจะเอานั้นเป็นตัณหา เมื่อมีตัณหาคือมี มีการเอาเกิดขึ้นจะเอาอะไรจะเอานิพพานเอาความพ้นทุกข์เอาความรู้แจ้งเอาถูกไม่เอาผิด มันก็จะมีตัวตนเกิดขึ้นทันทีเลย มีผู้จะเอาทันทีมีตัวเราผู้จะเอาทันที แต่เมื่อ สิ้นการที่จะเอาอะไรทั้งหมดไม่ปรารถนาสิ่งใดหมดความปรารถนา ความเป็นตัวตนก็หมดไป ตัวเราก็ไม่มี
จริงๆก็เคยมีกัลยาณมิตรเขาก็แนะนำแบบนี้มาแล้วแต่ก็ มันก็ยัง มันยังยังมีความติดเข้าไปอยู่ตรงนั้นยังยังเป็นผู้เอาเป็นผู้ที่แบบอยากจะได้อย่างนั้นอีกมันยังไม่หลุดจากตรงนั้นสักที
อืม อย่าปรารถนาความหลุดสิ
ทางทางเดียวคือต้องมีสติ
เรายังปรารถนาความหลุดอยู่ในปัจจุบันเนี้ย
อืม ตอนนี้
เมื่อเราไม่ปรารถนาความหลุดแล้วมันจะมีใครติด
ทีนี้เท่ากับว่าให้เจริญสติอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
นี่ไงในปัจจุบันนี้เราชี้ลงในปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เลย ขณะจิตนี้ใช้ปัญญาตามเราพูด เป็นปัญญาที่ที่เห็น ในขณะจิตตามเราพูดนี้เลย เป็นปัญญาเดี๋ยวนี้เลยในปัจจุบันนี้เลย
ตอนนี้รู้สึกแน่นๆมีความรู้สึกว่ามันเครียด
อืมมันเครียดก็ไม่มีใครเครียด ในเมื่อมันไม่มีเราสักอย่างไม่มีตัวเราสักอย่างใครมันเครียดก็ไม่มีใครเครียด มันก็คงเครียดก็เป็นแต่กิริยาการแต่ผู้เครียดไม่มีตัวเราผู้เครียดไม่มี และไม่มีตัวเราผู้อยากให้หายเครียด ท่านกำลังจะเข้าใจอะไรได้ มันเป็นอย่างนี้แล้วให้ปล่อยวางทุกอย่างในใจเราให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น มันจะมีสภาวะอย่างไรมันจะมีความคิดมีความรู้สึกอย่างไรปล่อยมันเป็นอย่างที่มันเป็น
อย่างมีความคิดเข้ามานี่เราควรจะ ดับมันซะหรือว่าเราก็ดูมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่ แล้วปล่อยมันเป็นอย่างที่มันเป็นเพราะว่าตัวเราไม่มี
อืม
ไม่มีตัวเราไม่มีตัวตนของเราจะปล่อยทุกอย่าง มันเป็นอย่างที่มันเป็นมันเกิดอย่างที่มันเกิดมันดับอย่างที่มันดับ มันเกิดดับเป็นเรื่องธรรมชาติของมันเอง ไม่มีตัวเราจึงไม่มี ตัวเราที่จะไปทำอะไรกับมัน ตัวเราไม่มีจึงไม่มีตัวเราที่จะไปทำอะไรกับมันไม่มีตัวเราไปแทรกแซงอะไรมัน จิตที่แสดงกิริยาการเนี่ยทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ลองดูที่ลองดูพัดลมที่หมุนเพดานนะที่มันกำลังหมุนอยู่เพดานถ้าลองดูพัดลมที่หมุนอยู่เพดาน ถ้าลองดูพัดลมไปเรื่อยๆพัดลมที่หมุนอยู่บนเพดานเนี่ยก็เหมือน ความคิดทุกความคิดอาการทุกอาการสภาวะทุกสภาวะที่เกิดขึ้นในใจของโยม เมื่อไม่มีใครไปทำอะไรกับมัน ไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายกับมัน เมื่อไม่มีใครไปติดอยู่ที่ใบพัดของมัน มันก็คงเป็นอิสระเสรีของมันอยู่อย่างนั้นเนี่ย จิตทุกแสดงอาการก็เหมือนกับพัดลมที่บนเพดานสูงเนี่ยไม่มีใครไปทำอะไรกับมันได้ และไม่มีใครไปติดกับใบพัดที่หมุนไปถ้าใครไปติดกับใบพัดที่หมุนไปมันก็จะต้องทุกข์เครียดไปตามพัดลมที่หมุนไป หรือใครพยายามไปขัดมันไว้มันก็จะโดนใบพัดลมตัด ให้เป็นทุกข์เจ็บปวด ทั้งไม่ไปตัดไม่ไปแทรกแซงไม่ไปบังคับแล้วก็ทั้งไม่ไม่ไหลไปไม่ติดไปกับใบพัดลม มันก็จะไม่หมุนไปให้เวียนหัวให้ให้เป็นทุกข์ ท่านต้องปล่อยวางก่อนท่านไม่ปล่อยวาง ท่านกำลังจะคิดหาเหตุผล
ปล่อยวาง
ท่านต้องปล่อยวางทุกอย่างลง จึงเมื่อมีตัวเราเมื่อปล่อยวางทุกอย่างลงตัวเราก็หายไป จะไม่มีตัวเราอยู่ในความรู้สึก สิ้นก็จะสิ้นความเป็นตัวเราความปล่อยวางเนี่ยทุกอย่างลง ก็จะสิ้นตัวเราไปสิ้นอวิชชาไปพร้อม วาง วางทุกอย่างหมดสิ้นในใจเรา วางความวางความอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากเข้าใจ วางที่จะต้องหาเหตุผล วางการหาเหตุผลอะไรให้หมดสิ้น แล้วทุกอย่างก็จะเกิดดับไปตามธรรมชาติของเขาเอง จะไม่มีตัวเราเข้าไปแทรกแซงไม่มีตัวเราเข้าหลงติดไปกับอะไร ปล่อยทุกเมื่อวางแล้วทุกอย่างมันก็จะเกิดดับของมันไปตามธรรมชาติไม่มีใครหลงติดไปกับมันไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงอย่างใดให้เป็นทุกข์ ท่านยังไม่วาง ในใจของท่านยังดิ้นรนค้นหา
จิตมันดื้อใช่ไหมคะ
จิตมันดื้อเพราะจิตมันเป็นอนัตตา จิตมันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่ตัวตนของเรา มันไม่ใช่ของของเรา เราจึงบังคับมันไม่ได้ มันเป็นอนัตตาที่เราบอกจิตมันดื้อนั่นแหละคือคำสอนพระเจ้า ว่าธรรมชาติของจิตนั่นคืออนัตตา เขาไม่ได้อยู่ในบังคับของเรา เขาไม่ได้เป็นของของเรา เราจึงบังคับเขาไม่ได้
ยังปล่อยวางไม่เป็นเลยค่ะไปไม่เป็นเลย ตอนที่หลวงตาพูดมันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้ตอนนี้ก็คือไม่ได้อยากเอาอยากมีอยากเป็นแต่พอหลวงตาที่บอกมันก็เหมือนเอ๊ะเราก็ ไม่ได้มีอาการอย่างนี้ค่ะ
อืม
คือมันยังมองไม่ทะลุตรงจุดนั้นมันยังไม่เข้าใจว่าที่หลวงตาบอกไม่ปล่อยวางมัน ยาก
มันก็ไม่มียากไม่มีง่าย
ปกติเที่ยวบอกคนอื่นว่าปล่อยวางปล่อยวางแล้วก็หลอกตัวเองตลอดมาว่าเราปล่อยวางแล้วแต่พอหลวงตาบอกว่ามันยังไม่ปล่อยวางเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่า มันคงจะเถียงอยู่ข้างในใจว่าเอ๊ะเราก็วางแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เถียงแน่ๆมันเท่ากับไม่วาง
อืม
ถ้าวางมันจะเถียงด้วย ไอ้เถียงแน่ๆคือไม่วาง
ทีนี้ก็กลับเรียนหลวงตานี่หนึ่งค่ะก็คือเมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนโทสะแรงแล้วก็ย้ำคิดย้ำทำแล้วรู้สึกว่ามันติดอยู่ตรงนี้เยอะ แต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่า เราน่าจะดีขึ้นก็เหมือนกับว่าบอกตัวเองว่าปล่อยวางไปได้ดีขึ้นอารมณ์โทสะแล้วอย่างเช่นการขับรถเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยยอมใครแต่เดี๋ยวนี้เออช่างเขาให้เขาไปก่อนเนี่ย เป็นเพราะว่าเราแก่ตามวัยแล้วมันก็เลยเหมือนก็หยวนหยวนเข้าไปหรือว่าเราโอเคธรรมะมันเริ่มเข้ามาในใจอะค่ะ
คงเป็นอย่างนั้น ทั้งแก่ด้วยทั้งธรรมะอะไรก็มีธรรมะ ด้วยแล้วปฏิบัติธรรมด้วยค่อยๆรู้เห็นเข้าใจมากขึ้น
ก็ได้ผลบ้างที่ผ่านมาก็คือดีขึ้นหน่อยนึง
อืม มันน่าจะดีกว่านี้ หรือมันเลยดีไปอีก เลยดีไป จนไม่มีดีไม่มีชั่วเหนือดีเหนือชั่ว เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือบุญเหนือบาปเหนือกุศลอกุศล เหนือความปรุงแต่งใดๆทั้งปวง โยมยังไม่วาง ยังไม่วางที่จะเอาเหตุผล
<laughs> ใช่ค่ะพยายามหาเหตุผลอยู่
แล้วบอกว่าวางแล้วแต่จะเอาเหตุผลตลอดมันจะวางไง เนี่ยโยมก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยยังไม่วาง จะเอาเหตุผลให้ได้ แล้วเอาเหตุผลไม่เอาเหตุผล อะไรก็จะเอาเหตุผลให้แก่ตัวเองมันก็มีอัตตาตัวตนแล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ไง การเอาเหตุผลเอาเหตุผลให้ใคร เอาเหตุผลให้ตัวเราเอง เอาเหตุผลตัวเราเองด้วย มันก็แน่นอนแล้วมีอัตตาตัวตน แล้วมีอัตตาตัวตนจะพ้นทุกข์ได้ไง เรียกมีอัตตาตัวตน มันการเอาเหตุผลหาถูกหาผิดหาเหตุหาผลจะเอาเหตุผลทั้งหมด มันก็เหตุผลให้ใครก็เหตุผลให้ตัวเราเองนั่นแหละ มันมีความยึดถือแบบนี้ ยึดถือเพื่อให้ตัวเอง ยึดถือเพื่อให้ตัวเองได้ ให้ตัวเองรู้ให้ตัวเองเห็นให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็ที่สุดให้ตัวเองพ้นทุกข์ให้ตัวเองบรรลุพระนิพพาน ทำอย่างนี้มันเป็นการเดินทางผิดตรงข้ามพระนิพพาน เพราะพระนิพพานคือสิ้นกิเลส สิ้นผู้เสวยสิ้นผู้จะได้สิ้นผู้จะเป็น แต่เรากำลังเดินทางไปในทางกิเลส ตรงข้ามกับทางพระนิพพาน ก็หยุดแล้ว ไม่มีถอยไม่มีเข้า จิตในปัจจุบันนี้ ไม่มีทั้งถอยไม่มีทั้งเข้า ไม่มีที่ไปไม่มีที่ไม่มีที่กลับ เมื่อหยุดแล้ว หยุดทุกอย่างลงที่ใจของเรา ที่จะไปก็ไม่มีที่จะกลับก็ไม่มี ไม่มีผู้ถอย ไม่มีผู้ไปข้างหน้า โยมยังไม่ปล่อยวางจริง ยังต้องการความรู้ความเห็นความเข้าใจ ต้องการให้ใจเป็นอย่างที่เข้าใจ ต้องการเป็นอย่างที่ให้หลวงตาพูด ให้ใจมันเป็นจริงให้เป็นสภาวะอย่างที่ตัวเองต้องการจริงอย่างที่หลวงตาพูด ยังไม่ได้ปล่อยวาง เพียงแค่แค่เห็นว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยวางแค่นั้น แล้วมันก็จะวาง ยิ่งเราพยายามไปทำให้ปล่อยวางมันยิ่งไม่วางเลย เพียงแค่ให้เห็นว่า กิริยาการจิตพฤติกรรมของจิตอย่างไรที่แสดงให้เห็นว่าเรายังไม่ได้ปล่อยวาง เราเห็นมันซะแล้วเราก็วางไป เมื่อเราไม่เห็นมันเราก็ยังรู้เราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังยึดอยู่ เราบอกเราวางแล้วแท้จริงเรายังยึดอยู่ ไอ้ตรงเนี้ย มันเหมือนกับท่านเดินผ่านเดินผ่านอากาศ แต่อากาศนั้นกลับมีกระจกใสที่ท่านมองไม่เห็นมันบังท่านไว้ ท่านเป็นอย่างนี้ไหนการปฏิบัติมันเลย ท่านมีความรู้สึกปฏิบัติมานานแล้วมีความรู้ความเห็นก็เข้าใจชัดเจนแล้ว แต่การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า ก็เพราะว่าท่านไม่สามารถเดินผ่านกระจกใสได้ ในใจความคิดสติปัญญาของท่านความรู้สึกของท่าน มันสร้างเป็นกระจกใสมาบังท่านไว้ ธรรมชาติมันเหมือนกับเป็นอากาศที่ว่างเปล่าเนี่ยที่เดินผ่านไม่มีอะไรเลยแต่ท่านเดินผ่านมาไม่ได้ เพราะสร้างท่านสร้างกระจกใสบัง ใจท่านไว้ ถ้าเป็นคนสร้างเองมีใครสร้างท่าน ท่านเลยเดินผ่านกระจกใสนี้ไม่ได้ ท่านเลยวนอยู่นั่นแหละเดินวนอยู่นั่นแหละมันติดอยู่ในครอบแก้ว ปฏิบัติไงก็วนอยู่นั่นแหละ มันจะเหมือนติดอยู่ในครอบแก้วที่ออกไม่ได้แล้วท่านก็มองไม่เห็นเลยว่าครอบแก้วนั้นคืออะไร ครอบแก้วนั้นในความก็ในความรู้สึกของเราที่สร้าง ว่าจะมีตัวเราไปถึงไปได้ไปเป็นอะไร จะประสบผลสำเร็จอะไรมีตัวเราจะไปประสบผลสำเร็จ เราเลยมีตัวเราหาถูกหาผิด หาเหตุหาผลให้แก่ตัวเราตลอด เราเลยมีตัวเราไปหากรรมวิธีในการปฏิบัติ หาธรรมหาพระนิพพานมาให้แก่ตัวเราตลอด เราสร้างความรู้สึกเป็นตัวเราเป็นกระจกใสมันบังเราตลอดเราเลยเดินวนเวียนในความรู้สึกของเราที่เราหลงผิด พาเราเดินวนเวียน เราต้องหยุดกิริยาการจิต ทุกชนิด ที่แสดงพฤติกรรม ไปดิ้นรนไปค้นหาไปแสวงหาอะไรมาให้แก่ตัวเราเอง เพื่อให้ตัวเราเนี่ยได้เสพได้เสวยสิ่งเหล่านั้น อะไรเราที่เราอยากเสพอยากเสวยอยากได้อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากบรรลุถึง อยากพ้นทุกข์แม้แต่ปรารถนาความสุข ถ้าเรายังไม่ดับความปรารถนา ความพ้นทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะความปรารถนานั่นแหละเรายิ่งปรารถนาแรงเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีความทุกข์มากเท่านั้นเพราะยังไม่ได้สมปรารถนา เรายิ่งมีความปรารถนาละเอียดมากเท่าไหร่เราก็มีความทุกข์ละเอียดมากขึ้นเท่านั้น เรายิ่งมีความปรารถนาแรงเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความทุกข์มากเท่านั้น ความจะพ้นทุกข์ได้ที่สุดต้องเห็นว่าความปรารถนานั่นเองเนี่ย ทำให้เราเป็นทุกข์ ความปรารถนาความสุขหรือความปรารถนาความพ้นทุกข์นั่นเองที่ทำให้เราเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ถ้าเราไม่เห็นโทษอันเนี้ยเราก็จะวางความปรารถนาไม่ได้ เราก็จะมีแต่ความปรารถนาหาให้แก่ตัวเราเอง คือมีตัวเราปรารถนาแล้วเราก็ดิ้นรนไปหาสิ่งที่เราปรารถนา มีเราเลยยึดทั้งสองด้านคือยึดสิ่งที่เราปรารถนาไว้ กับสร้างเราเป็นตัวเป็นตนไปไปดิ้นรนไปหาสิ่งที่เราปรารถนา เราเลยยึดทั้งสองด้านผิดทั้งสองด้านเลย ยึดสิ่งที่ สิ่งใดไว้ข้างหน้าแล้วก็ ยึดความมีตัวเราไปไปหาสิ่งเหล่านั้นไปถึงสิ่งเหล่านั้นไปให้เป็นสิ่งเหล่านั้นไปให้บรรลุถึงสิ่งเหล่านั้น เราเลยสร้างผิดทั้งสองตัว ทั้งเป้าหมายสร้างเป้าหมายและสร้างตัวเราที่จะไปถึงเป้าหมาย เราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็ไม่รู้ไม่เห็นว่ากริยาการที่มันแสดงออกมาในจิตแต่ละขณะมันแสดงถึงความมีตัวตน ไม่ว่าจะเป็นการดิ้นรนการค้นหาการพยายามการหาเหตุหาผลหาถูกหาผิด หาความเข้าใจหาทางพ้นทุกข์ มันล้วนแต่หาให้ตัวเองทั้งสิ้น มันไม่ได้หาให้ใครหรอกมันเป็นอัตตาตัวตน มันเป็นอวิชชา อวิชชาที่เราไม่เห็นไม่เข้าใจนี่นะมันสร้างเป็นกระจกใสบังใจเราไว้ ทำให้เราเดินผ่านไปสู่ธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไม่ได้ เราติดในกระจกใสกันมาทุกคนเลย อวิชชาดับความเป็นตัวตนก็ดับ ดับอวิชชาก็ดับนี่แน่ ดับความปรารถนาดับความอยาก ความดิ้นรนทะยานอยาก มันต้องดับกิริยาการจิตที่มันแสดงอาการที่จะแสวงหาความดิ้นรนอะไรหาให้อะไรแก่ตัวเราเอง ถ้าเรา ไปหาตัวเราจึงหาตัวเราคือหาไม่เจอหรอกเพราะมันไม่มี ตัวเราไม่มีเราหาว่าตัวเราไปซ่อนที่ไหนที่เราไปเราไปสร้างตัวเราไว้ในความรู้สึกเราหายังไงก็หาไม่เห็นหรอก เพราะไอ้ตัวเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมกับกิริยาการจิตแสดงเป็นตัณหา ตัณหา ถ้าผวนคำกลับก็ว่าไงตัณหาผวนคำกลับก็คือหาและตัน เสี้ยวนาทีที่หาตันทันทีหลวงปู่ฝั้นอาจจะรู้ว่า ตัณหาเนี่ยกิริยาของมันคืออะไรก็คือหาและตัน หาตัน ตัณหากับหาตัน เสี้ยวนาทีเดียวที่เริ่มต้นหาดิ้นรนค้นหาหาถูกหาผิดหาเหตุหาผลหาความเข้าใจหาปฏิภาณหาทางพ้นทุกข์ หาวิธีปฏิบัติ หาสภาวะตัณหานั่นแหละเสี้ยววินาทีที่เริ่มต้นหาก็คือตัณหาแหละกิริยาอาการจิตเหล่านั้นเนี่ยเพราะมีตัณหาเนี่ย ตัวตนก็เลยเกิดขึ้นทันทีพร้อมกับที่มีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปทานนี่ความอุปทานความเป็นตัวเป็นตนความยึดมั่นถือมั่น ที่ตัวผู้ที่จะดิ้นรนไปเสวยในสิ่งที่ตัวเองหานี่ ก็เป็นอุปทานอุปทานเกิดก็เป็นภพทันทีเป็นภพเป็นชาติ เป็นทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจไม่ได้อย่างใจนี่ไง พอสิ้นไม่สิ้นความปรารถนาความคับแค้นใจก็ยังไม่สิ้นเสร็จสิ้น เพราะมันมีตัณหาเป็นตัวเหตุ ตัณหาดับมันดับหมดเลยตัณหาดับ อวิชชาก็ดับไปด้วยเพราะอวิชชากับตัณหาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ พอสิ้นอวิชชาก็นั่นแหละตัณหาก็ไม่มีหรือสิ้นตัณหาก็นั่นแหละอวิชชาก็ไม่มี เราต้องเห็นกิริยาการของจิตหรือหลวงปู่ดูเรียกใช้คำว่าพฤติแห่งจิต หรือพฤติกรรมของจิตนั่น ที่มันแสดงกิริยาการ ให้เห็นว่าเรายังไม่หยุดหาไม่หยุดดิ้นรนหยุดการค้นหาหยุดแสวงหาหยุดอยากถึงอยากได้อยากเป็นอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจหยุดอยากบรรลุ หยุดอยาก จะพ้นทุกข์ ยังมีความปรารถนาสิ่งใดก็ยังเป็นตัณหาอยู่เรื่อยไป สิ้นปรารถนานั่นแหละ อวิชชาก็ดับตัณหาก็ดับ อุปทานภพชาติก็ดับหมด ความทุกข์ทั้งมวลทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจก็ดับหมดสิ้นภพชาติก็ดับ อืมยังไงฟังเข้าใจไหม อืมมาฟังมันไม่เข้าใจเลยคือผู้อื่นไม่เค้นนะ มันไล่มันตามไม่ทัน มันฟังตามไม่ทันหรอกมันคนละอย่างกัน เราจะไปเค้นให้มันเข้าใจตอนนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่า มันเป็น ความรู้ความเข้าใจคนละแบบกัน ไม่เหมือนไม่เหมือนกัน เราติดขัดอะไรต้องถามตรงที่ที่ของเราเป็น ที่เราติดเราขัดเราจะไปเอาปัญญาของอื่นมาเป็นปัญญาของเราไม่ได้ อันนั้นมันที่เราพูดเป็นปัญญาของเขา เราต้องเดินทางด้วยปัญญาของเราเอง นะ เออ เดี๋ยวกลับมาคอยให้เราถามด้วยปัญญาของเราเองนะเมื่อกี้ที่พูดไปเป็นปัญญาของเขา